อ่ะเพิ่งเป็นประเด็นมาไม่นานนี้เองเรื่องขององค์กรแบบอนุรักษ์สัตว์อารมณ์ประมาณนี้
อ่า
ชื่อ peta เนี่ยเป็นองค์กรใน UK เขาไปประท้วงที่หน้าสถานทูตไทยในลอนดอน
อืมที่ย่านเมแฟร์นะเอาเขาทำอะไรเห็นเอาแบบเหมือนอะไรอะกะ
อ่า ผมว่าเขาเอาสีเทตัวแหละแล้ว
ไม่ใช่กะทิจริงๆใช่ไหม
เออไม่ใช่ขอให้ไม่ใช่แล้วกันคือไอ้ป้ายที่เขาเขียนนะมันเป็นรูปมะพร้าว
อืม
แล้วข้างบนเขียนว่า ban coconut from Thai คือบอกว่าเราใช้แรงงานลิงในการเก็บมะพร้าวในไทยแล้วก็ขอให้แบนสินค้าจากเราซะ
ก็คือแบบ ที่ขำไม่ใช่อะไรนะทุกวันนี้ต้องใช้ลิงเก็บมะพร้าวอยู่เหรอ
อืม เขาก็ไม่รู้แต่ว่าเหมือนแบบเขาก็หาอะไรทำไปของเขาแหละ
อ่า
คือเป็นองค์กรอนุรักษ์สัตว์ไง
โอเค คือประเด็นคือไม่ใช่อะไรผมก็ได้อ่านข่าวนี่เหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่าพอผมไปอ่านคอมเมนต์อะ
อืม
มันค่อนข้างปั่นนะ
<laughs> ใช่ดิ
ทั้งคอมเมนต์ทั้งแบบคนไทยและคนต่างชาติ คนต่างชาติจะมาแบบค่อนข้างจะเป็น logical นิดนึงแบบหรือว่าแบบว่าพูดถึงเรื่องวีรกรรมขององค์กรนี้หรือว่าแบบวิจารณ์องค์กรนี้แบบสวนกลับอะ
อืม อืม
ว่าสิ่งที่คุณทำมันแบบ useless มันไม่มีประโยชน์เลยมาทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม ทีเนี้ย เรามาลองดูความเป็นจริงกันก่อนไหมว่าไอ้ที่เขากล่าวหาเราว่าเราใช้ลิงเก็บมะพร้าวเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
คือผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่เคยเป็นจริงเมื่อสมัยก่อนใช่เราใช้แรงงานลิงแต่ว่าประเด็นคือเนื่องจากต้นมะพร้าวมันสูงมาก
อืม อืม
ถ้าเราเทียบพันธุ์สมัยก่อนต้นสูงมากแต่เนี้ยเขาทำต้นที่เตี้ยลงมันตัดต่อพันธุกรรมอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อโอเค
คือหลังบ้านผมอะที่อยู่ปัจจุบันอะมันสวนมะพร้าว
อืม
แล้วผมก็เห็นมะพร้าวสองแบบสามแบบด้วยซ้ำคือ sizing ต้นแบบสูงมากเลยแบบโอสคูอะ
อ่าเข้าใจต้นมะพร้าวที่แบบอยู่ตามริมทะเลอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ต้นแก่ๆเก่าๆเลย เออสูงสูงเลยนะสูงนี่คือระดับแบบประมาณแบบ15
อืม
เมตรอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจ
แล้วก็แบบเตี้ยๆเลยเตี้ยๆนี่คือโทษนะแบบเหยียบบันไดขึ้นไปขั้นหนึ่งอะเอาพร้าฟันอะ <laughs> ร่วงละ
อ่าก็หลุดละ
เอออะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือลิงอะแต่ก่อนใช่เขาใช้เขาฝึกเพื่อเป็นการไปเก็บมะพร้าวไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วอุตสาหกรรมเนี่ยใช้แรงงานคนคือประเทศเราอะเป็นประเทศที่บริโภคมะพร้าวกันเยอะแล้วเราก็ส่งออกด้วยจนมะพร้าวในบ้านเราอะไม่เพียงพอบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยนำเข้ามะพร้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างทางแบบมาเลอินโดนีเซียอะไรเงี้ยเข้ามาเพื่อแปรรูปแล้วส่งออกอีกทีหนึ่งคือต้องบอกว่าเราบริโภคกันเยอะมาก
อืม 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 แต่หลายๆคนในคอมเมนต์เขาก็บอกกันนะว่าจริงๆแล้วไอ้องค์กรเนี่ยมันเป็นองค์กรแบบจำอวดอะเหมือนแบบ
คือไงเขามีดราม่ากันมาก่อนใช่ไหมคือผมมันไม่ได้รู้จักองค์กรนี้เท่าไหร่
หลายๆครั้งชอบทำอะไรแปลกๆที่แบบดูจะไม่ใช่องค์กรที่ต้องการช่วยเหลือสัตว์มากขนาดนั้นนะเพราะจริงๆองค์กรเนี้ยองค์กร PETA เนี่ยย่อมาจาก People for Ethical Treatment of Animal ก็คือเป็นองค์กรด้านสิทธิสัตว์ก่อตั้งขึ้นในปี 1980 ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็แตกสาขามากมายไปอยู่ทั้งใน UK ก็ด้วยหรือว่าในแถบเอเชียเราก็มีนะทุกคนจะเคยเห็นรูปลิงตัวหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ลิงตัวนี้มีชื่อว่านารูโตะอาจจะถ่ายมาจากญี่ปุ่นมั้ง
เดี๋ยวนะใครตั้งชื่อมันเนี่ย
องค์กร PETA เลย
เอาเหรอ
บัญญัติชื่อให้เลย
โอ้ตายละ
แล้วไอ้ลิงตัวนี้ปัญหาคือสิ่งที่มันทำนะมันคือมีช่างภาพคนหนึ่งเข้าไปถ่ายรูปสัตว์ในป่า แล้วเขาตั้งกล้องทิ้งไว้ ไอ้ลิงตัวนี้ก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่แต่ว่าเดินไปแล้วกด
เดี๋ยวนะก็คือเดี๋ยวผมถามก่อนเดี๋ยวคนดูจะงง
อืม
คือทุกคนอาจจะสงสัยเหมือนผมไอ้ลิงที่กดชัตเตอร์อ่ะมันชื่อนารูโตะใช่ไหม
จริง
ก็คือเดี๋ยวนะแล้วสรุปคือเขาไปถ่ายในศูนย์อนุรักษ์ที่ peta เลี้ยงมันไว้หรือไปถ่ายในป่า
คือไปถ่ายในป่าเฉยๆเลย
อ่า
แล้วไอ้ลิงตัวนั้นก็ดันไปกดถ่ายเซลฟี่ตัวเองเลยแล้วก็กลายเป็นรูปลิงที่ดังมากๆเลย
อืม
แล้วสิ่งที่ peta ทำคืออะไรรู้ไหมคือบอกว่าช่างภาพคนนี้คุณไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพถ่ายนั้นนะต่อให้นั่นคือกล้องคุณฟิล์มคุณก็ตาม
อืม
เขาบอกว่าลิงนั่นแหละ เป็นเจ้าของสิ มันว่าอย่างเงี้ย โหไม่รู้จะเอาไงมัน
โอ้ my god
แล้ว ฟ้องร้องกันทีแรกอะช่างภาพชนะแล้วนะ
เออ
ไปต่อข้างนอกอีกไปพูดถึงแบบ สิทธิทางด้านนู้นด้านนี้คือจะเอาสิทธิรูปภาพตัวนั้นนะให้ลิงให้ได้
โทษนะในความคิดของผมอะมันคือมันเป็นเรื่องอะไรที่มันไร้สาระมาก
อืม
เพราะแบบเหมือนกับไปคิดแทนมันทุกอย่างอะไม่ต่างอะไรจากการไปครอบงำความคิดของสัตว์หรือว่าอะไรนะ
ใช่ไหม
แต่ว่าแล้วอีกอย่างนะผมโทษนะผมคิดถึงผลประโยชน์แอบแฝงคือรูปมันเท่
อ่า อืม อ่าลูกมันดังลูกมันดังเลย
ต้องบอกก่อนว่ารูปมันดังรูปมันเท่ องค์กรเองหรือเปล่านะที่อยากจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพนั้นเอาไปใช้แสวงหาผลประโยชน์ต่อ
เออหรือว่าแบบเพราะว่ารูปมันดังแล้วก็เลยแบบพยายามจะแสดงตัวออกมาเพื่อที่จะแบบ
เป็นเจ้าของว่างั้นเถอะ
คือจะเป็นเจ้าของหรือไม่ก็ตามแต่แบบขอมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หน่อย
อืม
เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นแบบเรื่องแบบไม่ได้มีความจริงจังอะไรอ่ะมันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักของสัตว์โลก
อ่า
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่โอเคผมเห็นการรณรงค์ประมาณนี้ในสหรัฐอเมริกาเยอะ
อืม
ก็คือเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์อย่างเช่นนมวัวหรือว่าไข่ไก่อะไรพวกเนี้ย
อืม
ที่เขาบอกว่าเอ้ยเรามาเลิกใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้กันไหม
หืม
อย่างเนี้ย PETA เนี่ยก็
บ้าปะเนี่ย แล้วไม่แล้วถามหน่อยแล้วเอาอะไรมาแทนอะ
โห ผมว่าเขาก็คงมีแหล่งโปรตีนอื่นๆแหละแต่ว่าในกรณีเนี้ยเขาโจมตีไปถึงไอศครีมแบรนด์หนึ่งในสหรัฐอเมริกาชื่อ Ben & Jerry อันนี้เขาไปบอกว่าจากที่เราใช้นมวัวในการผลิตไอศครีมเนี่ยใช้นมคนแทนได้ไหม
ผมตอนนี้ผมอยากรู้จัก เจ้าของแบบผู้อำนวยการองค์กรนี้มากเลยระดับ
อืม
senior ว่าเขาคิดอะไรกันอยู่ผมเคยอ่านเคสองค์กรหลายๆอันอะ
อ่า
คือองค์กรอื่นเนี่ยเขาไปแบบทำอะไรจริงจังใช่ป่ะไปพิทักษ์สัตว์ต่อต้านการ
อ่าใช่ ไปในเคสที่ซีเรียสจริง
ล่างาช้างแต่องค์กรนี้คืออะไรอะมาโจมตีแต่เรื่องแบบไร้สาระเรื่องที่มันเหมือนไม่เป็นเรื่องอะมันดูเหมือนว่าจะมีอะไรนะแต่สุดท้ายแล้วพอฟังในรายละเอียดมันไม่มีอะไรเลย
ๆอ่า เอาฟังสองเคสยังรู้สึกไม่มีอะไรอยู่ใช่ไหมอันเนี้ยไม่ใช่เคสที่ปัญญาอ่อนที่สุดที่
มัน
PETA เคยทำนะมีหนักกว่านี้อีกคือ เคยฟ้องร้องเกี่ยวกับเกมเกมแรกเดามาเลยเป็นเกมสมัยก่อนนะนึกออกไหม
เกม ธรรมก๊อตเหรอ
ไม่ใช่
เลี้ยงสัตว์แบบ <laughs> ทรมานปล่อยมันตายอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ เขาฟ้องร้องมาริโอ
ฮะ
มาริโอเขาให้เหตุผลว่าสิ่งที่ในเกมมาริโอทำมันคือการสนับสนุนการทารุณกรรมเต่า ไม่ต้องอึ้ง
ยังไงคือ
ก็ เรากระโดดกระโดดไปแล้วก็เหยียบเต่า
ยังไง กระโดดใส่ไอตอนที่เต่าตายอะนะ
ใช่ นี่คือสิ่งที่ PETA ทำ
โอ
มาตลอดเล้ย ตั้งแต่ปี 1980 แล้ว แล้วองค์กรนี้อยู่มา40 ปีอะมัน
40 ปีนี้เขามีสาระอะไรบ้างเนี่ยหรือมีแค่10 ปีแรกอุดมการณ์ยังเหนียวแน่น
อ่ะส่วนเมื่อกี้มันคือส่วนที่ไร้สาระขององค์กรนี้ปล่อยไร้สาระไปแต่ส่วนที่มันคือซีเรียสจริงๆเลยเนี่ยอันนี้เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะแต่มีการเปิดรับบริจาคซึ่งไอ้องค์กรเนี้ยเปิดรับบริจาคมาก็นานแล้วล่ะแต่กับสัตว์ที่เขาเข้าไปช่วยเหลือมาเนี่ยเขาบอกว่าเขา
อืม มีสาระ
handle ไม่ไหว สิ่งที่เขาทำคือเขาหาบ้านให้พวกมันไม่ได้เขาทำอะไรรู้ไหม
อืม
การุญยฆาตสัตว์ที่ยังแข็งแรงพวกนั้นอยู่ถึง 97% เห็นถึงความย้อนแย้งในตัวเองปะ
เออ
เอาตัวเองมันทำอะไรไม่รู้ไร้สาระแล้วก็สิ่งที่มันควรจะจริงจังกับมันอะ
อันนี้ความคิดเห็นผมเลยนะคือองค์กรเนี้ยกลายเป็นองค์กรแบบ
ดูทำดิ
<coughs> กลืนน้ำลายตัวเองอะ
อืม
ศักดิ์ศรีหรือว่าอุดมการณ์วันแรกนี่หายไปเลยนะแล้วมา call out อย่างเงี้ยยิ่งดูแบบ น่าสมเพชอะเอาไงครับเนี่ย
เออ
น่าสมเพชมากเลย
อ่ะกลับมาที่ประเด็นปัจจุบันของเราที่ว่าลิงเก็บมะพร้าวสำหรับผมผมมองว่าคนที่คิดไอ้แคมเปญในการไปรณรงค์หน้าสถานทูตไทยมาเนี่ย ผมรู้สึกเขาเป็นคนที่แบบอาจจะชีวิตสบายเกินไป
อันนี้คือเราจะมาวิเคราะห์แบบว่าในเชิงจิตวิทยาหลักการอะไรอย่างเงี้ยนะเกี่ยวกับบุคคลที่ไปทำงานแนวนี้
เออ ใช่แต่อันเนี้ยมันก็คือเป็นสมมติฐานของผมขึ้นมาก่อนว่าพอเวลาคนเราสบายมากๆแล้ว มันก็เหมือนแบบอยากจะหาอะไรทำอะเก็ตว่าแต่มันก็จะออกมาในแง่ไร้สาระเพราะว่าชีวิตเรามันไม่มีอะไรอะพูดงี้ว่ามันคือสมมติฐานของผมแต่ทีเนี้ย
อืม
ก็เพื่อที่จะตอบสมมติฐานนี้ได้ผมก็ต้องลองไปหาความรู้เชิงลึกทางจิตวิทยามาดู
คืออันนี้มันมีการอธิบายบอกไว้เลยใช่ไหมว่าแบบอาการแบบนี้หรือลักษณะแบบนี้แบบ ทางการแพทย์เลยใช่ป่ะ
อืม มันอาจจะไม่ได้บอกตรงตัวขนาดนั้นแต่ผมว่ามันก็เชื่อมโยงแล้วพอมาเข้ากับเรื่องประเด็นตรงเนี้ย มันก็ดู make sense ในการที่จะใช้จิตวิทยาเชิงตรงนี้
ไล่มาเลยฮะ
มันก็มีทฤษฎีอย่างหนึ่งก็คือ problem orient brain คือหมายถึงว่าสมองของมนุษย์เนี่ยต้องการ การได้รับปัญหา ฟังอันนี้อาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าสมองของเรามันโดนออกแบบมาเพื่อให้แก้ปัญหา คือถ้ามันไม่มีการ problem solving เนี่ย สมองมันรู้ตัวว่ามันกำลังจะตายไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็เลยพยายามออกไปให้สมองมันได้ทำงานไปเรื่อยๆเอออย่างเงี้ย มันดูเหมือนคนว่างที่แบบไม่ค่อยมีอะไรในชีวิตมาก แล้วก็ออกมาพูดถึงเรื่องประเด็นนู้นประเด็นนี้
เอาจริงๆนะมันเหมือนเคสไหนรู้ป่ะ
อืม
กลุ่มเนี้ยมันเหมือนเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นในทั่วยุโรปเลยนะ
อืม
ที่เราจะเคยเห็นคือแก๊งไอ้ที่เป็นกลุ่ม NGO ไอ้ Stop Oil
อ่า
ที่ไปนั่งขวางถนนแล้วก็ล็อกแขนกันไว้กั้นรถไม่ให้ผ่าน
อ๋อ โอเค เข้าใจ เคยเห็นเคยเห็น
แล้วพอโดนตำรวจลากหรือว่าแบบคนอื่นที่เขารถติดไม่พอใจลากออกไปอะตอนหลังมาแนวใหม่อะเอากาวทามืออะ แล้วติดบนถนนอะในสายตาของแนวแบบ activist หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะดูเป็นแบบความ
อืม
aggressive ค่อนข้างแบบว่าอุดมการณ์ถึงลูกถึงคนดุดันแต่ว่าประเด็นคือ
เป็นความแบบถึงลูกถึงคนดุดัน
คุณไปประท้วงผิดที่อ่ะ
อืม
คุณไปแทนที่คุณจะไปประท้วงกับรัฐบาลกับอะไรที่เป็นคนกำหนดนโยบายใช่ไหมคุณกลายเป็นผิดประเด็นอะไปประท้วงกับประชาชนทั่วไปแล้วเขาก็โมโหกันหรือว่าคนที่กำลังสัญจรไปทำงานอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ไหม
คือมันพอมันผิดประเด็นแล้วกลายเป็นว่าความชอบธรรมไม่มีเลยก็เหมือนกับองค์กรเนี้ย
อืมคือ
ที่พอมาประท้วงผิดประเด็นแล้วความชอบธรรมมันหายไปเลย
อืมคือลักษณะมันเหมือนอะไรรู้ไหมพอเขาได้อยู่ในโลกที่หนึ่งแล้วอะประเทศโลกที่หนึ่งแล้วอะทุกอย่างมันเสิร์ฟเขาหมดแล้วอะ มันก็ต้อง go beyond คือหมายถึงว่าเราใช้ชีวิตประจำวันอะได้เรียบราบเรียบไปจนเราแก่ตายได้แหละ
ก็คือ ไม่ค่อยมีสีสันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
เออแต่เราต้องแบบสร้าง purpose อีก purpose หนึ่งขึ้นมาที่มันเหนือกว่าที่เราได้รับมาแล้วในณปัจจุบันน่ะเราอยากจะแบบเปลี่ยนโลกนี้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงการทารุณกรรมสัตว์ซึ่งมันมีทฤษฎีรองรับอยู่ทฤษฎีนี้ชื่อ anxiety buffer theory คือทฤษฎีที่บอกว่าสมองอ่ะไม่ชอบความสงบที่ราบเรียบเกินไปมันต้องการ dynamic ในชีวิต
อืม
เออมันเลยต้องการแบบเฮ้ยงั้นเราอย่ามาหยุดแค่นี้ดีกว่าทั้งที่จริงๆมันควรจะหยุดแค่นี้แล้ว
อ่ะเหมือนกับเอาง่ายๆก็คือสมองต้องการแบบความแบบท้าทายนิดนึงให้ได้คิดวิเคราะห์แล้วก็ได้แบบเหมือนกับได้ลองที่จะไปพิชิตเป้าหมายใหม่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอารมณ์มาแบบ set new goal เรื่อย
อืม อืม อืมใช่ คือ หลายๆคนอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมองชีวิตในลักษณะที่ว่าเฮ้ยเราจะไปให้มันสูงกว่านี้สูงกว่านี้มันเลยออกมาเป็นในลักษณะที่แบบว่าพวกเขาก็สร้างปัญหาให้กับคนในสังคม ไม่เหมือนกับที่แบบว่าเราอยากพัฒนาตัวเองเราอยากเป็นคนเก่งเรื่อยๆอันนี้มันไม่ใช่ อันนี้มันไปอยู่ในระดับขององค์กรที่เป็นองค์กรรักษาสิทธิสัตว์ แต่ก็การุณยฆาตสัตว์เหมือนกัน <laughs> เห็นไหมฟังดูมันดูย้อนแย้งประเด็นมันดูย้อนแย้งไปหมดแต่ผมมองว่า
ๆเออฟังมาจนถึงตอนนี้มันแปลกๆนะ
แต่ผมมองว่าพอในเชิงจิตวิทยาผมมองว่าพวกเขาอ่ะอาจจะเป็นผู้ป่วยทางจิตประเภทนี้ก็ได้ประเภทที่ว่าอยู่ไม่สุขอ่ะอันนี้เราเอามาพูดกันเล่นๆนะแต่ว่าแบบลองคิดภาพว่าถ้า เราเจอกับคนอย่างเงี้ยในสังคมจริงๆนะคนที่แบบว่าไม่สามารถอยู่ในสถานการณ์ที่ stable ได้จริงๆต้องการความ
อืม
dynamic ในชีวิตอ่ะอย่างผมคงทำงานอ่ะผมเจอประจำเลยนะคนที่แบบว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจะไปราบเรียบได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ก็อยากจะสร้างปัญหานะโค้งสุดท้ายให้ได้อยู่ดี
ความท้าทายไงมันเป็นการแบบเหมือนกับว่า ได้ ก้าวข้ามขีดจำกัดอะไรบางอย่าง
ถ้าในบริบทการทำงานน่ะ
อืม
อยากได้คนที่แบบหาความท้าทายตลอดอย่างนั้นไหมล่ะ
ไม่มันแน่นอนว่ามันต้องการคนที่เป็นแบบ dependable คือไว้วางใจได้พึ่งพาได้ไม่ใช่แบบว่าหางานหาอะไรก็ไม่เรื่อยใช่ไหม
เอออย่างผมจะส่งงานแล้วเนี่ยแล้วอยู่ดีมาเปลี่ยนอะตอนนั้นอะเละเลยดิซึ่งคนเหล่านี้ผมว่าเขาก็ต้องการแบบเหมือน โดพามีน ถ้ามองเป็นในลักษณะของเคมีภายในสมองนะ
หลังความสุขเหรออะไรอย่างเงี้ยออกมา
ใช่ คือคนมันต้องการความตื่นเต้นอะคือไม่อยากได้ชีวิตที่ราบเรียบอะเออไอโดพามีนตรงนี้มันก็ช่วยหลั่งความสุขให้กับคนพวกนี้
อ่า
คือการมีดราม่าตลอดเวลาเหมือนที่คนไทยเราชอบเป็นไงคนไทยเราแบบชอบดราม่า
อืม
ไม่ชอบแบบสังคมที่แบบอยู่กันสงบสงบคือไอ้ drama cycle ตรงเนี้ย มันก็บอกได้ว่าเฮ้ยเวลาเราสงบสุขเกินไปเรารู้สึกเบื่อ พอรู้สึกเบื่อปุ๊บเราก็จะเริ่มสร้างปัญหาอย่างที่ผมบอกมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่สมองต้องการให้ได้มีการแบบ problem solving คือมีการแก้ปัญหาอย่างน้อยๆมันแก้อะไรนู่นนี่นั่นนิดหน่อยพอมีเรื่องให้ตื่นเต้นจัดการปัญหาได้ก็รู้สึกดีได้โดพามีนเข้ามาในสมอง
เหมือนเป็นเอาง่ายๆคือมันก็เหมือนการหลอกตัวเองนิดๆไหม
อืม
เป็นการแบบเหมือนพยายามจะหาอะไรมา reward ตัวเองให้รางวัลตัวเอง
อ่าใช่
แต่เป็นในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนเสพติดกับการกระทำอะไรบางอย่างปะมันเป็นเชิงอย่างนั้นไหม
ใช่มันคือ brain reward อย่างหนึ่ง อ่า พอเราแก้ปัญหารู้สึกดีได้สารเคมีได้โดพามีนเข้าสมองแล้ว
อืม
ก็วนกลับไปข้อหนึ่งอีกรอบก็คือกลับสู่ความสงบปุ๊บ
ไม่ได้ละ
ก็รู้สึกเบื่อ
ต้องหาอะไรละ
ใช่ไหมคนเรามันเบื่อกันได้
โอเคคืออันเนี้ยเป็นแนวคิดเชิงแบบอธิบายเชิงแบบการแพทย์วิทยาศาสตร์
อ่าคือผมก็ตั้งสมมุติฐานขึ้นมาว่าแบบเออคนนั่งว่างๆอยู่บ้านมันก็หาอะไรไร้สาระทำแหละแต่ก็โอเคมีทางจิตวิทยาเนี่ยมาพิสูจตรงนี้ได้
อ่า อืมแต่ส่วนตัวผมนะ
อ่า
แบบไม่ได้สนใจคนอื่นเขาอาจจะว่าแบบโลกสวยหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าอย่างผมยกตัวอย่างนะอันแรกคือ
อืม
การทำองค์กรอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีความที่ผมใช้คำว่าประมาณตัวเองนะ
อืม อืม
คืออย่างเคสที่ฟังที่ผ่านมาทั้งหมดอะ คือนอกจากหาทำในเรื่องไร้สาระไม่เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วอะไม่มีความประมาณในตัวเองเลย
อ่า หมายถึงว่า
การทำองค์ คือหมายความว่าการจะทำองค์กรการกุศลบางอย่างคือมันเป็นเรื่องที่ดีนะที่คนริเริ่มที่จะจับกลุ่มกันทำอะไรดีๆเพื่อคืนกำไรให้สังคมหรือว่าช่วยเหลืออะไรต่างๆโดยที่ไม่ได้คิดในมูลค่านั้นแต่ต้องอย่าลืมว่าการช่วยเหลือมันต้องอยู่ในทางที่ไม่เกินกำลังของตัวเองอย่างไอ้เคสที่ผมฟังคุณมาร์คพูดเมื่อกี้ที่บอกว่าสุดท้ายต้องการุณยฆาตสัตว์ที่ตัวเองดูแลสุนัขทั้งหมด
อืม อืม เกือบ 100%เลยนะเอาจริงๆอ่ะเกือบหมดอ่ะ
97% เนี่ย
เกลี้ยง
คืออันนี้มันสะท้อนแล้วว่าการจัดการของคุณล้มเหลวมากแล้วคุณ
เออแล้วคุณก็หาเวลาไปทำเรื่องไร้สาระได้ตลอดเวลาจริงๆนะ
คือ ใช่แล้วคุณไม่สามารถแก้ปัญหาบริหารเรื่องนี้ได้แล้วคุณเลือกที่จะใช้วิธีการกรุณาฆาตบางคนอาจจะมองว่าโอเคมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสุนัขเหล่านั้นแต่
อืม
ผมอยากจะให้มองโลกความเป็นจริงว่าการที่คุณไปกรุณาฆาตอย่างนั้นเท่ากับคุณเหมือนขีดเส้นชะตาชีวิตมันไว้ละคุณเป็นคนกำหนด
อืม อืม
ชะตาชีวิตมันไว้ละแทนที่ปกติมันจะ ใช้คำว่าอะไรอะธรรมชาติคัดสรรธรรมชาติคัดเลือกอะ
อ่ะเอาตัวรอดภายในสังคมข้างนอกได้
ก็คือเอาตัวรอด ในสังคมของเราใช่ถูกคือแทนที่จะเป็นอย่างนั้นตามเขาเรียกนะตามแต่ตัวมันเองจะทำได้กลายเป็นว่าอันนี้คือการที่คุณเก็บมาทั้งหมด
อืม อ่า
แล้วสุดท้ายแล้วคุณหาทางออกมาได้คุณก็จัดการกัน
เอ้ยแต่เรื่องเนี้ยผมอาจจะเห็น
ผมว่ามันค่อนข้างใช้คำอย่างนี้นะคือ ขัดต่อศีลธรรมนิดนึงนะ
อืมเข้าใจได้แต่เรื่องเนี้ยผมอาจจะเห็นแย้งนิดนึงคือว่า คือถ้าไม่ใช่องค์กรประมาณนี้นะ คือขอแค่ว่าไม่ทำเรื่องไร้สาระนะ ไป rescue พวกสัตว์จรเหล่าเนี้ยเข้ามาในองค์กรแล้วจะการุณยฆาตทีหลังอ่ะผมว่าเป็นทางออกที่มันโอเคที่สุดแล้วเพราะถ้าเกิดว่ายังปล่อยไว้ในสังคมอยู่ยังแบบ เราก็เห็นหลายเคสนี่ที่หมาจรไปกัดหมาบ้านคนอื่นหรือว่ากัดคนเองก็ตามอ่ะมันหลายๆครั้งที่มันจะเกิดปัญหาจากสัตว์จรเหล่านี้ได้ คือมันทำให้แบบโอเคมันก็ต้องมีคนหนึ่งอะมือเปื้อนเลือดอะคนหนึ่งต้องมีมลทินอะ
อืม
ซึ่งในแง่เนี้ยบางทีผมอาจจะยอมรับได้นะว่า peta ก็อาจจะทำถูก เพราะว่ามันไม่มีคนที่แบบว่ายอมมามือเปื้อนเลือดหรอก อย่างแบบเราก็ชอบให้อาหารสัตว์ตามข้างทาง คือโอเคไม่ได้หมายถึงเราหรอก แต่ว่าหมายถึงคนไทยภาพรวมอ่ะ
อืมมี เก็ต
มันมีคนที่แบบว่าโอเคสงสารสัตว์ แล้วก็ให้อาหารมันตามข้างทาง แต่พอสุนัขตัวนั้นไปสร้างปัญหาให้กับคนในสังคมล่ะ เกิดอะไรขึ้น ก็ เกิดว่า เอ้าไม่ใช่หมาผม แล้วผมจะไปรับผิดชอบอะไรให้คุณนะ
ได้ว่ามันบานมาถึงแบบจุดที่กลายเป็นหมาจรไปแล้วมันแก้อะไรไม่ได้แล้วแล้วมีองค์กรอันนี้เข้ามาดูแล
ใช่ คือหลาย ๆ ประเทศก็ทำการนั่นแหละ การุณยฆาต ทั้งหมดภายในสังคมอ่ะ แต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ ทางสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้แบบว่า สามารถเก็บได้หมดขนาดนั้น ประเทศมันใหญ่มากนะ คือหมาจรมันก็มีการสร้างปัญหาภายในสังคมมาเยอะแยะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละ
อืม
นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวแทนที่มาคอยจัดการปัญหาเรื่องพวกนี้ก็ได้
ก็เข้าใจกลับมาที่ประเด็นของการที่เขามาประท้วงพอฟังทั้งหมดทั้งมวลที่มาร์คเล่าให้ฟังเรื่องดราม่าเขาหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราวิเคราะห์คุยกันมาถึงจุดเนี้ยรู้สึกว่าเขาไม่มีเครดิตเลยในการที่จะมาประท้วงเรื่องเนี้ย
อืม อ่า ใช่ อ่ะ คือผมมองงี้นะว่า โอเคไอประเด็นเรื่องลิงเก็บมะพร้าวเนี่ย ไม่มีน้ำหนักเลย
ลิงมันเป็นโชว์แล้วนักท่องเที่ยวหรือว่าอะไรเงี้ย
องค์กรเนี้ยผมว่ามันมีอยู่มันก็โอเค ถ้ามันไม่ทำเรื่องไร้สาระพวกนี้
นี่เดี๋ยวก่อนนะนี่เริ่มผวาแล้วเขาจะไป raise fund ไปเรี่ยรายเงินมาฟ้องรัฐบาลไทยไปเรื่องลิงเก็บมะพร้าว
คือหาให้เจอก่อนเถอะ เอาจริงๆนะ ถ้าเรื่องนี้นะ หาให้เจอก่อนเถอะ ผมก็ยังไม่เคยเห็นลิงที่ไหนมันเชื่องขนาดนั้นนะ ลองเป็นลิงลพบุรีอย่างเงี้ย แล้วมันถือปืน M16 อะก็เห็นรูปกันอยู่
Planet of the Apes ป่ะ <laughs> เหมือนในหนัง
แม่งจะยึดประเทศไทยอยู่แล้ว จะมาให้มันเก็บมะพร้าวอะไร
เรื่องนี้ก็น่าคิดนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็นั่งคิดว่าการที่เรามานั่งทำ charity หรือมาทำองค์กรการกุศลอะไรพวกเนี้ยมัน รายละเอียดมันเยอะนะ
ผมว่าก็คงทำเป็นอีกคลิปแยกได้เลย
คือ ถามว่าทำแล้วมันดีไหมอ่ะ มันดีนะ
บางทีมันก็ดี
ถ้าคุณตั้งใจแต่หมายความว่าอย่างที่บอกมันต้องไม่เกินกำลังตัวเอง
ถ้าคุณเอาเวลาไปฟ้องลิงไปฟ้องโปเกมอนอยู่เงี้ยนะผมว่าก็ไม่ดีก็ไม่ต้องทำ
นะ
แต่นี้วันนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่องแบบกระแสที่มันเกิดขึ้นในสังคมที่คนก็งงผมก็งงวันก็งง
อืม
ชักโครกยังงงเลยนั่นแหละ ว่าอยู่ดีมันจะมาพูดเรื่องอะไร <laughs> เรื่องลิงเก็บมะพร้าวที่ลอนดอนด้วยนะ
ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ยกขึ้นมาขำๆเป็นเรื่องขำๆคุยกัน แต่ก็มันก็วิเคราะห์ลงลึกได้
ใช่แล้วมันก็โชว์หลายๆอย่างนะว่าการทำองค์กรการกุศลมันก็มีเหรียญสองด้านอะสุดท้ายแล้ว อยู่ที่ คนที่ผู้นำองค์กร ว่าจะพาองค์กรไปรอดไหมคือเขาเรียกอะไรต้นทางมาดีอะมาเสียตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไง หรือว่ามีสัตว์อะไรที่คนไทยเราใช้งานหนักอีก
อ่า
อย่าง <laughs> ช้างสิงอะไรพวกนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ช้างสิงอันนั้น
เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาแบบ
ใช้งานตับไม่ได้ใช้งานหนัก
<laughs> ก็นั่นแหละ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์นะว่าคิดเห็นยังไงกับ <laughs> เรื่องนี้
ครับ
เรื่องอย่างนี้
อืม
ก็บอกพวกเราได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับผมมาร์คครับผม
ผมวัน
ลาไปก่อน สวัสดีครับ